สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาทุกคนมาชมโคกหนองนาโมเดลโซนที่ 2 ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนผักผลไม้ เพิ่นออกแบบแนวคิดวางเป็นระบบดีดีค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมค่ะ อันนี้ลักษณะของการจัดวางเนาะค่ะ โซนนี้ก็จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ผักผลไม้ค่ะ เพิ่นจะปลูกกระทกรก ปลูกบวบ ปลูกน้ำเต้า แล้วตรงกลางก็จะมีระบบน้ำค่ะ สำหรับให้น้ำต้นไม้ ให้น้ำพืชผักผลไม้ แล้วก็แนวกลางสองฝั่งระหว่างอุโมงค์เนี่ยค่ะ ก็จะปลูกดอกแคแซมไปนำค่ะ เบิ่งแล้วก็ร่มรื่นสวยงามค่ะ เป็นจุดเช็คอินได้ดีเลยค่ะ อุโมงค์ผักตรงนี้ยาวประมาณ 50 เมตรค่ะ ยาวเข้าไปข้างในนั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปลายอุโมงค์น่ะจ้า เฮาก็สิย่างผ่าน พาทุกคนไปเบิ่งจ้า ชอบแนวคิดของเพิ่นเนาะค่ะ ในการออกแบบจัดวางระบบงานเฮ็ดได้ดีค่ะ แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนี่คุ้มค่านะคะ ทุกอย่างกินได้หมดนะคะ อยากเอากลับไปประยุกต์ใช้เฮ็ดของเจ้าของอีหลีจ้า